โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man วันนี้นะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมสงครามล่าสมบัติกันแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการแลกของรางวัลจากกิจกรรมนี้กัน ตอนนี้แต้มความคืบหน้าของผมก็อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ แต้มนะครับ แล้วก็ยังขาดอยู่อีกประมาณ ยี่สิบ แต้มก็จะสามารถ ปลดล็อกขุม ขุมทรัพย์ขั้นสูงได้นะครับ ผมก็จะมาทำการซื้อแต้มอีก ยี่สิบ แต้มกัน ก็จะไปตรงค้นหาสมบัติ แล้วก็จะจัดแพ็ค เสริมแรงขุมทรัพย์ตรงนี้นะครับ เสียไป หนึ่งพันสองร้อย มาดูว่าจะได้ ยี่สิบ แต้มหรือเปล่า ก็จัดไป ค้นหา สิบ ครั้งครับ ครบพอดีนะ อันนี้อีก ห้า ใบ โอเค ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ ก็ปลดล็อก ขุมทรัพย์ขั้นสูงเรียบร้อย ส่วน อ่า เขาเรียกแผ่นภาพหรือชิ้นส่วนความทรงจำไม่แน่ใจ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ ผมก็จะมาทำการ แลกรางวัลที่แรที่สุดในกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็น หีบเลือก ปล่อยพลัง วี ไอ นะครับ ก็คือ หีบ แผ่นทักษะเวลหกนะ ก็จะแลกไปเลยครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเรียกทีหลัง เหลือแต้มอีก สองร้อยสามสิบหก แต้ม ผมก็จะเลือกเป็นหีบรูนสีม่วงนะ ก็แลกได้ สูงสุด สอง อัน จัดไปครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก เจ็ดสิบหก เศษ ความทรงจำนะ ผมก็จะเลือกเป็นตัว support การอัพดาวแล้วกัน ก็ได้มาอีก สอง ใบ เป็น หก โอเคครับ ยังเหลืออีก สิบหก อันนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ แลกเป็นเงินให้หมดไปครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะสามารถทำการสุ่มอุปกรณ์เฉพาะของทัตสึมากิร่างที่สองได้แล้วนะครับ ตอนนี้ขาดอยู่อีกประมาณ สี่ ใบ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ ผมก็จะรอให้ครบ ยี่สิบห้า ตรงนี้ แล้วก็จะได้รับตรงนี้มาอีก สี่ ใบพอดี บวกกับกิจกรรมล็อกอินวันที่ เจ็ด ตรงนี้ได้มาอีก หนึ่ง ใบ ก็น่าจะพอสุ่มอุปกรณ์ ทัตสึมากิร่างที่สองลูกรักของผมได้พอดี แล้วก็น่าจะทำขึ้น ห้า ดาวม่วงตัวแรกของ ไอ ดี ของผมนะครับ ต่อมาก็อาจจะเป็นโซนิกร่างสองครับ เพราะตอนนี้มี อุปกรณ์เฉพาะ สาม ดาวเรียบร้อยแล้ว ก่อนจบคลิปก็จะมาทำการแลกของตรงนี้กันเลย มาดูว่าจะมีอะไรให้เราแลกหรือเปล่า ผมจะขอเลือกเป็นแผ่นคมดาบแล้วกัน เอามาเพิ่มให้กับทัตสึมากินะครับ ส่วนหีบตรงนี้ นี้เราสามารถเลือกได้ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเลือกทีหลังครับ ผมว่าหลังจากอัพอุปกรณ์สามดาวของทัตสึมากิ พลังอาจจะขึ้นมาที่ สี่ล้านห้าแสนนะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ไปครับ พลังเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็จะมาเปลี่ยนอันนี้ให้กับอัศวินจักรกล โอเค ตอนนี้พลังลบของผมก็อยู่ที่ ยี่สิบสองล้านหกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก่อนจบคลิปก็ลองมาเล่นศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดอีกสัก สองสาม เกมแล้วกัน ตอนนี้ผมยังสู้คนอื่นได้ยากมากนะครับ เอาแต้มที่สูงสุดไปเลยแล้วกัน ตรงนี้ครับ ยี่สิบสองล้าน ก็ลองตีไปครับ มาดูว่าจะชนะหรือเปล่า
ฝั่งเขาเปิดมาสองตัวนะครับ โซนิกล่างสองอันติไปครับ ต่อด้วยโซนิกของผม อุปกรณ์เฉพาะครับ ยุงแดงเลือดลดไปแค่นิดเดียวเองนะครับ โอ้โห ทัตสึมากิเขาเลือดอันติครับ ของผมยังไม่เลือดนะ ต้องรออีกสองสามวัน อืม อย่าบอกว่าเริ่มเกมแรกก็แพ้แล้วนะ มาครับยุงแดงผมอันติไป เข้ามานิดนึงนะครับ ตอนนี้ตัวที่หวังพึ่งได้ก็น่าจะเป็นอัศวินจักรกลของผมนะครับ ปาดมาแล้วครับ อัศวินของผม นี่มันฟื้นคืนชีพได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเลือกสายไหนมา มันฟื้นคืนชีพมา นี่ฟื้นอีกแล้ว อืม ยุงแดงเขา ก็ฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิม ยูไคอันติมาครับ เกมนี้น่าจะตึงมาก ยุงแดงเขายังไม่ตายนะครับตอนนี้ ทีนี้ก็ต้องหวังพึ่งระเบิดสถานะกอสอย่างเดียว ปาดมาครับ สองล้าน อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นการบัฟแบบไหน เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง รอบนี้น่าจะแพ้นะ ก็กดข้ามไปดีกว่า ผมยังงงกับบัฟที่มันให้มาเลย
เริ่มรอบแรกก็ไม่สวย เมื่อตัวละครสู้แพ้แล้ว จะยืดสถานะค่า เอช พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาสนามมากสุด สาม ครั้ง ก็จะเป็นการชุบชีวิต สาม ตัว โอเค เริ่มแรกมาไม่สวย รอบที่สองผมขอเป็น สี่สิบ แต้มตรงนี้แล้วกัน อันนี้น่าจะชนะได้ ขอล้างตาหนึ่งเม็ดครับ โอเคครับ เปิดมา โซนิกผมก็ได้ทำการเปิดก่อนนะ ฝังสี่งอไป เรียบร้อยครับ ตายหนึ่ง กลับมาแล้วหนึ่งรอบ รอบที่สอง ตอนนี้อะตอมิกตายไปแล้วสองรอบ โซนิกตายไปกลับมาครับ น่าจะหมดแล้วนะ ในการฟื้นคืนชีพ โอเค ก็ชนะไปครับ พลังห่างกันหลายล้านมากตอนนี้ โอเค ชนะแบบขาดลอยไปครับ หลังจากนี้ทัตสึมากิผมก็น่าจะเป็นตัวแบกกลับมาเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ยังเป็นเจ้าโซนิกที่เป็นตัวแบก แล้วก็อัศวินจักรกลโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปก็อาจจะเป็นคลิปวอล์กเกี่ยวกับการสุ่มอุปกรณ์ของทัตสึมากินะครับ ที่อัดไว้รู้สึกว่าจะหลายวันแล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ